สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม NVP Channel อีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่ในป่าอเมซอน Green Hell วันนี้ผมจะรับบทเป็นแบกิวนะครับผม อึบ นี่มัน ในป่าลึกนี้อาจจะมีสัตว์ ที่น่ากลัวอยู่ เห็ดไม่ทราบชื่อ อู้ เจ้าหมู เจ้าหมูป่าจริงๆด้วย นี่แน่ เจ้าหมู เจ้าหมู มอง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 ใส่เดี่ยวไหมล่ะ โอ้ยลืมเป็นแบกิวนี่หว่า เราต้องใจเย็นๆกับสัตว์นะครับผม นี่แหละบ้านพักของเรา มาถึงก็เจอหินเก็บหินไว้ก่อน ไหนมีอะไรบ้างนะ กระป๋องเปล่า ถั่ว ขนม มีด ยาแก้ปวด ขนม อาหารกระป๋องก็ยังดี อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ นี่มัน วันนี้เราจะมาเกมไวซะหน่อย อุ้ยแผนที่ โอ้ ฉันได้ขวานแล้ว เฮ้ย นั่นเจ้านกน้อย ฉันล้อเล่น ฉันไม่ฆ่าแกหรอก ฉันเป็นคนมีบุญ เอ้ย ใจบุญ ฉันได้ยินเสียงอะไรเหมือน นี่แน่ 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 เราจะอยู่นี่สัก2คืน คืน2คืนพอ นี่ละกันนะ ฉันได้ยินเสียงเหมือนงู ในป่านี้อาจจะมีสัตว์มีพิษ ฮะ เฮ้ย ฉันจะเอาท่อนซุง ต่อไปก็ต้องการไม้ยาวสินะ เอ๊ะ ไม้ยาวมีแค่นี้เองหรือ ไม่ได้ ฉันต้องการไม้ยาว อ๋อ สิ่งจำเป็นเถาวัลย์ใช้แทนเชือกได้ อีกสักเส้นกำลังดี อ๋อ เอาอีกก็ได้ <laughs> สาม สี่ แต่ทำไมถึงมีอันเดียว ฉันต้องการสอง อะไรกันเนี่ย มีต้นไหนอีกเนี่ย อ๋อ ฉันมองพลาดไปได้ยังไง ขั้นแรกเราต้องมีคาน มัดเชือก มีคานแล้วต้องมีอะไรอีกนะ อ๋อ หลังคา ถ้าฝนตกขึ้นมาจะทำยังไงล่ะเนี่ย ใบปาล์มดีกว่า มันอยู่ไกล <laughs> ยังไม่ครบอีกเลยเนี่ย ฮึบตุ๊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 บ โอ้โห การวางแบบดิจิตอล สิ่งที่ทำไม่ได้คือกองไฟ เราจำเป็นต้องมีกองไฟเพื่อทำอาหาร อ๋อ ฉันยังไม่มีกิ่งไม้เล็กแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง ฉันเหมือนว่าฉันจะได้ยินเสียงเหมือนงูอีกแล้วนะ เฮ้ย ยังไม่ใช่ไม้ยาว โอ้ย ทำไมเยอะแบบนี้เนี่ย นี่ออกไปก่อน โอ้ ไม้เต็มแล้ว ฉันต้องรีบกลับไปสร้างกองไฟแล้ว โอ้โห ช่างรวดเร็วอะไรเช่นนี้ ฉันต้องทำอะไรต่อนะ อาหาร ฉันยังไม่มีอาหารนั่นเอง ฮะ ฉันยังไม่มีกิ่งไม้เล็กด้วยเหรอนี่ การที่เราจะทำหอกหรือฉมวกนั้น เราจำเป็นต้องใช้กิ่งไม้เล็กๆกับท่อนไม้ยาว อึบ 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 เรียบร้อย ต่อไปเราจะออกล่าแล้ว อ๋อ เราโชคดีอะไรเช่นนี้ ได้หมูป่า แพ็คคารี ขอเนื้อหน่อยแล้วกันนะ โห อิ่มได้อีกเป็นวัน เหมือนจะเห็นอะไร เจ้าหมูน้อย เอ้า อุ้ย เกือบไปแล้ว อะไรกันเนี่ย โอ้ แม่สาวน้อย เธอเห็นงูชนิดนี้ไหม ที่นี่เขาเรียกว่างูหางกระดิ่ง ลองสังเกตมันดีๆสิ มันพร้อมจะโจมตีคุณตลอดเวลา โอ้ แม่สาวน้อย มันจะมองคุณ และถ้าคุณถูกกัดคุณจะถูกพิษมัน พิษมันมีอันตรายร้ายแรงอาจถึงตายได้ เราต้องเล็งหัวมันแน่นๆ โอ้ อุ๊ย ไม่ตาย คุณต้องระวังมันไม่ให้ดี ได้เนื้องูหางกระดิ่งด้วย ถ้าเป็นจริงๆนี่ลอกหนังต้มแซ่บน่าจะอร่อย อุ้ย อ๋อ เอ้ย อะไรเนี่ย ฉันปามันไม่โดน ไม่เป็นไร เรากลับมาทำธุระของเราต่อดีกว่า เอ้ย ฉันยังไม่ต้องการ ฉันต้องการใบไม้แห้ง นี่ไง 2 3 4 ฉันต้องการใบไม้แห้ง โอ้ เจ้าเถาวัลย์ เก็บไว้สักหน่อยก็ดีนะนี่ อาหารก็จำเป็น เราจะก่อไฟ โอ้ ไม่นะ เราต้องใช้ไม้เล็กด้วย เราต้องทำสว่านมือเพื่อไว้จุดไฟนะ หมุน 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 Come on เรียบร้อย เราได้ไฟดวงน้อยแล้ว โอ้โห ช่างอะไรขนาดนี้ อ่ะ เนื้อหมู เนื้อหมู อุ้ย เสียงอะไร พึ่ง เราจะทำอะไรต่อไปดี นกตัวนั้นก็น่ากินดีนะเนี่ย เจ้านกน้อย เจ้านกน้อย เฉียวไป 0.0001 เซน อะไรกันครับเนี่ย ฮันแน่ เจ้าตัวนั้นแหละ เจ้าตัวนั้นแหละ ระดับปรมาจารย์ ฉีก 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 เราต้องเอากระดูกมาทำเป็นเข็ม เผื่อเราเจอหนอนกัดตัวเราจะได้เจาะ น้ำเหลืองออกมาได้ เราควรต้องทำอะไรอีกไหม อ๋อ ดื่มน้ำ แถวนี้มีอะไรที่จำเป็นบ้างไหมนะ ใบไม้แห้งเก็บไว้ก่อน โอ้โห กับดักเราได้ผลอีกแล้ว นี่เจ้าหมู ฉันไม่รู้จะเอาอะไรดีอะ ฉันแบ่งเห็ดให้ เฮ้ย อ๋อ เสียง ฉันเดิน โอ้โห เจ้านกน้อย เจ้าช่างน่ากินอะไรเช่นนั้น เฮ้ย ฉันว่าฉันได้ยินเสียงเจ้าหมูอยู่แถวนี้นะ แต่ทำไมฉันหามันไม่เจอ เราต้องเงียบๆนั่นมันใช่ไหม เป็นไงล่ะ เจ้าหมู แกพลาดแล้ว มันหนักอะไรเช่นนี้ เกิดอะไรขึ้นที่ตัวฉัน ฉันต้องรีบไปล้างแล้ว เจ้าหมูสกปรก ฉันเกลียดแก แต่แกให้เนื้อ ฉันเลยชอบแก เจ้าน้ำสกปรก เฮ้ย สะอาดขึ้นแล้ว โอ้ นั่นตัวอะไรน่ะ ฉันใช้ใจจะฆ่าแกแล้ว เข้ากลางหัว ฉันเก่งอะไรเช่นนี้เนี่ย โอ้โห ฉันได้เนื้อสมเสร็จ ตำรวจจะมาจับฉันไหม ฉันฆ่าสัตว์สงวน <laughs> ฉันต้องการอะไรไหม ก็ไม่นะ ตัวฉันหนัก หนักเกินไปงั้นหรือ เนื้อมาเขา ฉันว่า ฉันหนักเกินไปแล้วเนี่ย ฮะ ฉันมีปรสิตในท้อง เดี๋ยวฉันกลับมา ฉันขอของไปเก็บแป๊บนึง ทำไมฉันเดินช้าแบบนี้เนี่ย โอ้ เนื้อฉัน ดีนะยังไม่ไหม้ โอ้ฉันต้องการนอน ฉันอาจจะมีแรงขึ้นมาอีกสักนิดนึง หมูฉันน่าจะได้ที่แล้ว ทำไมฉันเดินช้าอะไรแบบนี้เนี่ย โอ้ เจ้าปิง เฮ้ย ขนลุก ฉันก็ยังเดินช้าอยู่เหมือนเดิม ไม่รู้เพราะอะไร นี่ไง ฉันทิ้งเนื้อไว้ที่นี่ เจ้าหมูป่า ถ้าจะเดินช้าขนาดนี้นะ โอ้ ฉันต้องทิ้งอะไรแล้วนี่ ฉันอ้วนขึ้นหรืออะไร หรือว่าฉันหิวน้ำ พรุ่งนี้ฉันคงต้องออกเดินทางแล้วสินะ ฉันอยู่นี่งั้นหรือ ฉันจะต้องรีบตุนเสบียง ดูเชื้อเพลิงเริ่มเหลือน้อยซะแล้ว น้ำหนักฉันเกินเหรอ โอ้ ฉันลืมเลย หมูไหม้ เกรียมเลย ฉันนอนเกินไป ไม่เอา เราจะไม่กินของเสีย เราจะนอนประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้น ปรู พอ สุกกำลังได้ที่ โอ้ย โดนไฟ ฉันโดนไฟ โอ้โห ฉันจะทำไงล่ะเนี่ย ฉันเดินแบบเจ็บเท้า